ตอนนี้ประเทศหมู่เกาะซันโดมาเรนาได้รวมกับประเทศดิปซีแลนด์เป็นอันเรียบร้อย นี่คือธงใหม่ของประเทศดิปซีแลนด์ แต่ชื่อยังใช้ชื่อเดิมอยู่ว่าประเทศดิปซีแลนด์ คือประเทศดิปซีแลนด์ได้พื้นที่เพิ่มมากขึ้นและจะได้ทรัพยากรมากขึ้น และตอนนี้เราวางแผนว่าจะไปล่าอาณานิคม และเรามีจังหวัดใหม่ชื่อโคลิซันโดมาเรนา ซึ่งมันจะเพิ่มรายได้ให้กับประเทศดิปซีแลนด์มากขึ้น เพราะประเทศหมู่เกาะซันโดมาเรนามีนักท่องเที่ยวมากกว่าประชากรตัวเองซะอีก ปกติจะมีแผ่นดินไหวที่หมู่เกาะซันโดมาเรนา และถ้าประเทศดิปซีแลนด์มาสร้างสิ่งต่างๆในหมู่เกาะซันโดมาเรนา ถ้าเกิดแผ่นดินไหวก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย ซึ่งเป็นผลเสียร้ายแรงเลย